เริ่มต้นด้วยใบเอิ๊กอ๊ากนะครับประมาณหนึ่งช้อนชา นี่วันนี้เพิ่มสักนิดหน่อยไหนๆก็มี สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกหก ครับเช้านี้หัวกลมก็มาชงกาแฟ ทุกท่านชมอีกแล้วครับเช้านี้ตื่นมาอากาศเย็นสบายมากโอ้ น่าจะเป็นตามที่รัฐบาลประกาศนะครับว่ากรมอุตุประกาศว่าโอ้โหช่วงนี้อากาศน่าจะเย็น ลำลูกกาเราระวังสุราเทพเมืองปทุมเราก็เลยอากาศเย็นไปด้วยโอเคครับเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะใช้ดริปเวียดนามนะครับแล้วก็กาแฟที่ผมใช้วันนี้เป็นกาแฟบ้านล่องกล้าของ ตานวย ของดีของบ้านล่องกล้านะครับ ไปหลายรอบ ไม่ได้เลยก็เพิ่งมารอบนี้รอบที่สามถึงได้กาแฟตานวยมาชิมโอเค เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟตานวยกันนะครับขั้นแรกเรา จุดด้วยเตา เอ พี จี เราก่อนดีกว่า โอเค ต้มน้ำนะครับหรี่แก๊สหน่อยไม่ต้องแรงมากเช้านี้ผมจะใช้ ชา อาของ กาแฟด้วยนะครับมันเป็นชาดอกกาแฟโอเคเราใส่ชาดอกกาแฟลงไปด้วยครับเช้านี้ เดี๋ยวเราจะใช้ชาดอกกาแฟในการชงกาแฟตาหน่วยกันโอเคครับ เขาว่ามันเพิ่มรสชาติได้ได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักครู่ เริ่มต้นด้วย ใบเอิ๊กอ๊ากนะครับประมาณหนึ่งช้อนชา เอ๊ะวันนี้เพิ่มสักนิดหน่อยไหนๆก็มี ชา กาแฟและดอกดอกชากาแฟโอเคใส่กาแฟครับ เรียบร้อย กดกาแฟครับ สักครู่ครับ เอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ น้ำใส่ลงในกาดริปได้เลยครับโอ้โห เป็นชา ดอกกัญชานะครับเอ้ยชาไม่ใช่ชาดอกกัญชาชาดอกกาแฟ แม่ จะดอกกัญชาได้ยังไงโอเคครับ เราได้กาแฟมาแล้วหอมกรุ่นเลยครับก็ใส่ลงไปได้เลย รวมกาแฟกันครับ บูมกาแฟสามสิบวิครับโอเคผ่านไปสามสิบวินะครับก็น้ำหนึ่งได้เลย ถ้าของเวียดนามนะครับก็ใส่ให้ เต็มแก้วเลยครับ โอ้โห สวยงามครับกาแฟ เดี๋ยวเรารอกาแฟลงแล้วเรามาทานกาแฟกันครับโอเค เรามาน้ำสุดท้ายกันนะครับ โอ้ หอมเย็นๆจาก ชาดอกกาแฟโอเคครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ ตานวยจากบ้านลองก้าใบเอิร์กอาร์คเตา เอ พี จี และดริปเวียดนามพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ว่าเรายังจะชงกาแฟอยู่วังสุราเทพหรือเปล่าโอเคครับสวัสดีครับเก๊กนะครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ หอม คือ คือกาแฟของบ้านล่องก้าเนี่ยกลิ่นมันหอมอยู่แล้ว แต่ผมว่าพอได้กลิ่นของจางๆของชาดอกกาแฟเข้าไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันเหมือนมันเสริมนะ โอ้สมคำล่ำลือ กาแฟ ละแวกของบ้านล่องก้านี่ได้ทุกตัวเลยนะครับวันนี้ผมชงของตานวยวันก่อนผมชงของบ้าน ไร่ สายหมอกนะครับแล้วก็มีกาแฟของภูลมโลด้วยก็คือทั้งหมดเนี่ยทั้งสามเจ้าอ่ะอยู่แถวบ้านล่องก้าหมด ผมว่าเหมือนกันลักษณะการคั่วเขาน่าจะลักษณะใกล้เคียงกัน เป็นรูปแบบเดียวกันเพราะว่ามันหมู่บ้านเดียวกันรสชาติตึงกระเม็ดกาแฟดี มีเปรี้ยวจางๆขมปลายๆ แนะนำเลยครับใครไปแถวบ้านล่องก้าแถวภูลมโลลองเลือกกาแฟแถวนั้นทานกัน สุดยอด